มีราชสีห์ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำบนภูเขา เขาคือราชสีห์ที่น่าเกรงขามที่สุดในบรรดาสัตว์ป่าทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าเจ้าป่าย่อมเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังมหาศาลและเป็นที่เกรงกลัวของสัตว์โดยทั่วไป วันหนึ่ง ราชสีห์ออกล่าเหยื่อไปตามแนวเขาที่กว้างสุดลูกหูลูกตา เจ้าป่ารู้สึกอารมณ์ดีมากเพราะได้อิ่มหนำสำราญจากสัตว์ที่ตนล่ามา โดยอากาศที่ร้อนจัดราชสีห์จึงตระเวนหาแหล่งน้ำอยู่พักหนึ่ง ก็เจอกับหนองน้ำแห่งหนึ่ง ในขณะนั้นเอง ราชสีห์ก็เหลือบไปเห็นหมูป่าตัวหนึ่ง รูปร่างของเจ้าหมูป่าดูอวบอ้วนเนื้อหนังมังสาก็ชวนให้น้ำลายสอ สัญชาตญาณของนักล่ารู้สึกอยากจะกระโจนเข้าไปเสียเดี๋ยวนั้นหากไม่ติดว่าตนเพิ่งกินอิ่มจากกวางและวัวไปเมื่อสักครู่ แต่นักล่าก็คือนักล่าวันยังค่ำราชสีห์คิดในใจว่าเขาจะต้องจับเจ้าหมูป่าตัวนั้นมาเป็นอาหารให้ได้ สักวันข้าจะต้องจับเจ้าหมูป่าตัวนี้มาเป็นอาหารให้ได้ แต่วันนี้ข้าต้องรีบหลบไปก่อน เพราะเกรงว่าหากหมูป่าเห็นตนเข้าเจ้าหมูป่าก็จะเกิดความวิตกหวาดกลัวและอาจจะไม่กลับมาที่นี่อีกราชสีห์จึงถอยหลบไปก่อน หากแต่ในขณะเดียวกันนั้นเจ้าหมูป่าก็เหลือบไปเห็นราชสีห์ที่กำลังค่อยๆย่องห่างออกไป เจ้าหมูป่าผู้โง่เขลาคิดว่าราชสีห์ต้องกลัวตนเป็นแน่ถึงได้ค่อยๆย่องหนีตนไปแบบนี้ เมื่อคิดได้เช่นนั้นเจ้าหมูป่าก็ท้าทายราชสีห์ออกไปอย่างไร้เกรงกลัว
ไงสหายข้าก็มีสี่เท้า เจ้าก็มีสี่เท้า กลับมาสู้กันก่อนสิ หรือเพราะเขี้ยวของเจ้าไม่ได้แหลมคมสู้เขี้ยวของข้า เจ้าเลยกลัวจะต้องหนีไป
ราชสีห์ได้ยินเช่นนั้นแล้วก็รู้สึกสมเพชหมูป่าอยู่ในใจ ยายเจ้าสัตว์สี่เท้าตนนี้ถึงได้ยิงพยองและอวดดีนัก ตนจึงตอบรับคำท้าของหมูป่าออกไป สหาย วันนี้ข้าไม่ขอสู้กับเจ้า แต่อีก7 วันข้างหน้า เจ้าจงมาสู้กับข้าที่นี่ พูดจบ ราชสีห์ก็เดินจากไปมีเพียงเจ้าหมูป่าที่กำลังหลงระเริงไปกับความคิดอันโง่เขลาของตัวเอง มันคิดว่าราชสีห์ไม่มีทางสู้และเกรงกลัวที่จะสู้กับตนจึงหาข้ออ้างเพื่อหลีกเลี่ยงและเดินหนีไป เจ้าหมูป่าอ้วนพีจึงรีบกลับไปยังฝูงของตนด้วยความลำพองใจ พร้อมทั้งเล่าเหตุการณ์ต่างๆด้วยความจองหองให้กับเหล่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงฟัง หากแต่เมื่อหมูทุกตัวได้ยินในสิ่งที่เจ้าหมูอ้วนพูด ก็พากันตกใจและวิตกกังวลพร้อมทั้งเอ่ยตำหนิติเตือนในความจองหองนั้น
เจ้ารู้ตัวหรือเปล่าว่าทำอะไรลงไป เจ้าจะนำความเดือดร้อนมาให้พวกเรา ทำไมถึงคิดว่าราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่จะมาเกรงกลัวเจ้าหมูขี้ขลาดเช่นเจ้า พละกำลังของราชสีห์จะปลิดชีพเจ้าภายในพริบตา
เมื่อได้ยินเช่นนั้นเจ้าหมูป่าก็ตกใจหนักและรู้สึกตัวสั่นขึ้นมาทันใดหมดคราบหมูป่าที่อวดดีและยิ่งพยองไปจนสิ้น
แล้วข้าจะทำยังไงดีอ่ะช่วยข้าด้วย
เหล่าหมูทั้งหลายจึงพยายามช่วยกันคิดหาทางออกแม้จะไม่ชอบใจในพฤติกรรมอวดดีของเจ้าหมูตัวนี้แต่ยังไงเสียพวกเขาก็คือพี่น้องร่วมฝูงกันมา หมูตัวหนึ่งจึงกล่าวขึ้นว่า
ถ้างั้นก็ทำเช่นนี้ เจ้าจงเอาตัวของเจ้าไปคลุกกับอุจจาระของท่านฤาษี จากนั้นก็ทิ้งไว้7 วันจนกว่าจะถึงวันต่อสู้ พอถึงวันที่7เจ้าก็เอาตัวของเจ้าไปเกลือกกลั้วกับน้ำค้างให้เปียกชุ่ม เมื่อถึงเวลาที่นัดกันไว้ เจ้าก็รีบไปยืนที่จุดเหนือลม ราชสีห์ก็จะหนีไปเอง
เมื่อเจ้าหมูอ้วนได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกดีใจที่ยังมีทางออก แม้ในใจของมันจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องทำเช่นนี้แต่มันก็ยอมทำตามทุกๆขั้นตอนตามที่เพื่อนบอก ถึงจะสงสัยแต่ก็ไม่ได้เอ่ยถามไขข้อข้องใจ มันคิดเพียงแค่ว่าขอแค่ตนไม่ต้องกลายเป็นอาหารของราชสีห์ก็พอแล้ว ครั้นเมื่อถึงเวลานัดหมายเจ้าหมูป่าก็รีบพาตัวเองไปยืนอยู่เหนือลม ทำให้กลิ่นตัวของมันที่เต็มไปด้วยอุจจาระส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปทั่ว เมื่อราชสีห์ได้กลิ่นจึงเอ่ยกับหมูป่าว่า สหาย ข้าชื่นชมในชั้นเชิงของเจ้าเสียจริง หากตัวเจ้าไม่เปื้อนอุจจาระข้าจะจับเจ้ามาเป็นอาหารมื้อกลางวันเสียแต่ตอนนี้ แต่ในเวลานี้แม้แต่ปากของข้าก็ไม่อยากกัดเจ้า เท้าของข้าก็ไม่อยากเหยียบบนตัวเจ้าเลยเจ้าช่างเป็นสัตว์สกปรกมีขนเน่าเหม็น หากเจ้าอยากสู้กับข้า ข้ายกให้เจ้าเป็นผู้ชนะ เมื่อกล่าวจบราชสีห์ก็เดินจากไปทันที เจ้าหมูป่าอ้วนพีรู้สึกดีใจและยิ่งเกิดความลำพองใจมากกว่าเดิม จึงรีบกลับมายังฝูงด้วยความโอ้อวด เล่าเหตุการณ์ต่างๆด้วยความคึกคะนองรวมถึงประโยคของราชสีห์เมื่อก่อนหน้านี้ พอเล่าจบก็หัวเราะแลสะใจและเย้ยหยัน เมื่อเพื่อนฝูงได้ยินเช่นนั้นต่างก็เกิดความหวาดกลัวและหวาดผวา
เจ้ามันโง่เขลานัก ก่อนที่ราชสีห์บอกเจ้าว่าวันนี้ยกให้เจ้าเป็นผู้ชนะ ไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะชนะตลอดไป ราชสีห์อาจจะย้อนกลับมาเอาคืนเจ้าและพวกเราได้ทุกเมื่อ เจ้ากำลังทำให้พวกเราเดือดร้อน เฮ้อ ข้าไม่กลัวหรอก ราชสีห์ตั้งหากที่ต้องยำเกรงข้า เห็นหรือเปล่าว่าวันนี้ข้าเพียงแค่ยืนอยู่เฉยๆ เจ้าราชสีห์ก็รีบเดินหนีไปแล้วครั้นราชสีห์กลับมาอีก ข้าก็ไม่เกรงกลัวอีกต่อไป
เพื่อนฝูงได้แต่ส่ายหน้าระอาและอพยพหนีจากเจ้าหมูอ้วนไป เพราะดูท่าแล้วเจ้าหมูป่าที่จองหองและอวดดีเช่นนี้คงกูไม่กลับแล้ว และหากหมูป่าตัวอื่นๆยังคงฝืนอยู่ที่นี่ต่อไป สักวันหนึ่งอาจจะได้กลายเป็นอาหารมื้อกลางวันแสนอร่อยของราชสีห์เป็นแน่ ฝ่ายเจ้าหมูป่าที่กำลังหลงตัวเองก็ไม่ได้สนใจหรือขอร้องอ่อนวอนให้ฝูงอยู่กับตน เพราะมันคิดว่าอยู่ตัวคนเดียวได้ และจะไม่มีสัตว์ชนิดไหนกล้าทำร้ายตนเพราะขนาดราชสีห์ที่ขึ้นชื่อว่าเจ้าป่าก็ยังหวาดกลัวและเอาแต่หนีตนอยู่เสมอ กระทั่งวันเวลาผ่านไปไม่นานนักเจ้าหมูป่าก็ออกหากินไปเรื่อยๆ จนมาเจอกับลำธารแห่งหนึ่งที่ไม่ลึกมาก ก็ลงมากินน้ำเพื่อดับกระหาย แต่พอเงยหน้าขึ้นก็พบกับราชสีห์ที่ยืนอยู่อีกฝั่งไม่ไกลเท่าไร มันจึงเอ่ยทักทายราชสีห์ด้วยความอวดดี
ไงสหาย วันนี้ท่านจะหนีข้าไปอีกหรือไม่
เมื่อราชสีห์ได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกเอื่อมระอาในความจองหองและอยากปราบพยศเจ้าหมูป่านี่ ราชสีห์จึงออกอุบายลวงหมูอ้วนด้วยการเอ่ยท้าทายว่า วันนี้ข้าจะไม่หนีเจ้าไปหรอก หากเจ้าคิดว่าเจ้าสู้ข้าได้ งั้นวันนี้เราจะมาสู้กันอีกครั้ง แต่เจ้าจะต้องเดินข้ามลำธารมาฝั่งข้า
แล้วทำไมต้องเป็นข้า ทำไมท่านถึงไม่ข้ามมาฝั่งนี้
เพราะฝั่งข้ามันเหมาะกับการต่อสู้มากกว่ายังไงล่ะ ข้าจะรอเจ้าอยู่ตรงนี้ กระแสน้ำก็ไม่ได้ไหลเชี่ยวมาก เจ้าสามารถเดินข้ามมาได้แบบสบายๆ นอกเสียจากเจ้าจะกลัวข้าแทน เมื่อได้ยินถึงคำปรามาสที่ราชสีห์มีต่อตนเจ้าหมูป่าก็รู้สึกโมโหมาก ราชสีห์ที่เคยหนีตนมาถึง2 ครั้งไม่มีสิทธิ์คิดว่าตนจะกลัวราชสีห์ขี้ขลาดเช่นนี้ เจ้าหมูป่าจึงตะโกนบอกกับราชสีห์ว่าให้รออยู่ตรงนั้นตนจะข้ามไปหาถึงที่เองอย่าได้กลัวเขาจนวิ่งหนีหายไปอีกเชียว เจ้าหมูป่ารีบเดินข้ามลำธารไปด้วยความระมัดระวังกระแสน้ำไม่ได้ไหลเชี่ยวมากแต่ก็ไม่ได้นิ่งสงบเสียจนเดินได้สบายๆ ทำให้กระแสน้ำที่ไหลผ่านตัวของหมูป่าค่อยๆกัดเซาะสิ่งสกปรกและอุจจาระที่ติดอยู่กับตัวหมูป่าออกจนหมด โดยที่เจ้าหมูป่าไม่ได้รู้สึกตัวหรือรับรู้ชะตากรรมของตัวเองต่อจากนี้เลยสักนิด เมื่อเจ้าหมูป่าข้ามมาถึงฝั่งได้มันก็หาที่ยืนเหนือลมเช่นครั้งที่แล้ว พร้อมทั้งยืดอกอย่างมั่นใจว่าครั้งนี้ตนก็จะเป็นฝ่ายชนะราชสีห์อีกครั้ง ราชสีห์จึงเอ่ยกับหมูอวดดีว่า รู้อะไรไหม บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้หมูป่าเช่นเจ้า ต้องมีจุดจบที่น่าสมเพชคืออะไร
ท่านอยากจะพูดอะไรก็พูดมาเถอะสหาย เพราะยังไงเสียเจ้าก็จะต้องกลัวข้าจะต้องหนีไปอีกครั้งอยู่ดี
ช่างน่าสมเพชนัก จนถึงขนาดนี้แล้วเจ้ายังไม่รู้ตัว บางสิ่งบางอย่างที่ข้าหมายถึง คือความโง่เขลา ความอวดดี ความผยองของเจ้า ไม่รู้จักกำลังของตัว จะหวังสู้กับราชสีห์เช่นข้า กล่าวจบ ราชสีห์ก็กระโจนเข้าใส่หมูป่าทันที โดยที่มันไม่ทันได้ตั้งตัว เจ้าหมูที่แสนโง่เขลาและหยิ่งจองหอง ได้กลายเป็นมื้ออาหารกลางวันอันโอชะให้แก่ราชสีห์ในที่สุด เพราะความผยอง ลำพอง เย่อหยิ่ง ดื้อด้านไม่ฟังใคร คิดผิดว่าราชสีห์ผู้ทรงพลังนั้นกำลังหวาดกลัวตน ทั้งที่ตนเป็นเพียงหมูป่าที่ไม่ได้มีความน่ากลัวหรือน่าเกรงขามเลยสักนิด เอาแต่เพ้อเจ้อหลงตัวเอง ไม่รู้กำลังของตน ทำทัดเทียมกับผู้มีกำลังมาก ทั้งยังอวดเก่งจนตกหลุมพรางของราชสีห์ได้ง่ายๆ จนสุดท้ายเจ้าหมูป่าก็ต้องมีจุดจบที่น่าสมเพชและน่าอนาจใจ เช่นนี้